แม่ค้าบ่อยู่แล้วเนาะยกนี้โลดแล้วบัดนี้
<laughs>
อยู่นี่ เอ้ยอันตัวตัวเท่าใดนี่ตัวสิบพันว่ะโอ้สิบพันเหมือนว่าตัวน้อยตัวใหญ่สิบพันคือกันหมดอันนี้เท่าไหร่สามเนาะโอ้บ่ได้แพงเนาะพี่น้องเนาะเด้อเนาะอันนี้อ้อ
อ้อมหอย
อ้อมหอยฮักบ่นี่ฮักแฮงกันบ่
แม่น
จูบปากจูบคนฮอบเนาะเออ
<laughs>
ขายตัวใดขึ้น
เออ
สิบพัน
พันมาเอาจังไดเอาตัวนี้บ่
เอาหอยบ่
เออเอาห้อยมันอยากกิน
เอาเอาหอยเนาะคันว่าลอง
ลอง
ซีเบิ่งเอาแม่ค้าต้องหาซีเบิ่งตัวหนึงก่อน
ลองซีมบางใดบ่นี่บ่แซ่บส่งคืนบ่
จิ้มได้
แม่ค้าพี่น้องนะนี่แม่ค้าพี่น้องเอ้ยแม่ค้าพี่น้อง
ซีมใดอันบ่
แม่ค้าแม่ค้าก็งามนะฮะพี่น้อง
เอาตักมาหมดอ่างนั่นเลย ซีม
ลงไหม
งบหนึ่งแสนกีบจะได้ยังไงพี่น้องนี่ไปแล้วสิบปลายพันแล้วยังเหลือแปดสิบพี่น้องเลย
ตักมาหมดอ่างเลยได้ ซีมเลย
อันนี้สามารถซีมได้นะครับเพิ่นว่านี่เอออาหารการกินก็หลายเด้อพี่น้องเด้อหลายหลายแห่ง
อันนี้มันอีหยังเนาะ
ไอ้เจ้าโอด
เจียวโอดพี่น้องโอดไทยเหนือเนาะ
เจ้าโอดเนาะ
โดยแมน
แต่ว่าอันนี้โอดไทยเวียงจันทน์พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเลย
สิบพันว่ะโอ้ยขอบใจเด้อ
งบสิบพันกีบ
ขอบใจ
ไปแล้วขอบใจ
พี่น้องอันนี้เนาะได้มาแล้วเนาะยี่สิบบาท
<laughs> ไปต่อ
สิบห้าบาทนั่นเองพี่น้องมาอันนี้อันเจียวอีหยังนี่แม่นอีหยังนี่เจียวบองว่ะ
เอ่อเจ้าบอง
ผงเท่าไหร่นี่ผงน้อยสิบห้าใหญ่แปดสิบเจียวบองมาแต่ใส่เนาะเฮ็ดเอาอ่ะเฮ็ดเอาอันนี้มกอหย่างมกสมอมกอหย่างนี่มกอหย่างนี่สมอว่ะราคาตามนี้เลยเนาะ
สิบพันกีบสามพันกีบขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อไป
นี่เนาะ